รับสมัครเมียมาช่วยดูแลกิจการ สมัครวันนี้เป็นแฟนทันทีสามเดือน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  ถ้าถูกใจจะให้ผ่านโปรและได้เลื่อนขั้นเป็นเมียทันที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 
นี่ต้องมั่นเบอร์ไหนเนี่ย ถึงได้ติดป้ายประกาศอะไรแบบเนี้ย
เบ้าหน้าเทวดาปั้นให้ขนาดนี้มันก็ต้องมั่นหน้ากันหน่อย
จ้า เอาเวลามั่นไปหาลูกจ้างดีกว่าไหม นี่ ฉันจริงจังนะ ร้านแกลูกค้าเยอะจะตาย หาลูกจ้างมาช่วยเถอะ
หาเมียนี่แหละครบจบในคนเดียวช่วยกันทำมาหากินเงินทองไม่ไหลออกไปไหนแน่นอน
ตามใจแกแล้วกัน
ขอบคุณที่สนใจนะครับ
ค่ะ ฉันว่าเจ้าของร้านนั่นน่ะมีกิจการหลายสาขาแน่เลย ไม่งั้นเขาไม่หาคนมาช่วยดูแลหรอก อืม ฉันสวยพอจะเป็นคุณนายได้ยัง
พ่อค้าคิดอะไรอยู่วะ ถึงเปิดรับสมัครเมีย
ก็จะได้มีคนช่วยดูแลกิจการไง งานหนักแค่ไหนก็จะไม่ลาออก
มันก็ดีนะ แต่ฉันว่ามันก็ยังมีข้อเสียอยู่อะ
ข้อเสียอะไรวะ
ถ้ามีเมียก็มีคนมาช่วยได้แค่คนเดียว แต่ถ้ามีลูกจ้างอะจะมีกี่คนก็ได้
ก็ไม่เห็นยากเลย ก็แค่รับสมัครตำแหน่งผู้ช่วยเมียไง
เออวะ
ของขวัญสำหรับเดทแรกของเราครับ
อุ๊ย ไม่เห็นต้องซื้ออะไรให้เลยค่ะ มันมาสมัครเพราะใจรักจริง
ไม่ได้หรอกครับคนที่จะมาเป็นแฟนผมอ่ะผมต้องดูแลอย่างดีลองเปิดดูสิครับเป็นไงชอบไหมนี่ลายใหม่ล่าสุดเลยนะครับ
ๆ ผ้ากันเปื้อน
ถ้างั้นเราเริ่มเดทกันเลยไหมครับนุ่นครับเสิร์ฟโต๊ะสี่หน่อย
เก็บเงินด้วยจ้า
เออเก็บตังค์ด้วยนะ มานุ่น เนวสอนทำบัญชี
ทำอะไรนะ
เอ่อสอนทำบัญชีไง
ไหนบอกว่าจะรับสมัครเมียไง นี่ก็ไม่ออกที่อุนิดว่ะ
เออ ก็ใช้ชีวิตร่วมกันไงครับ ในใบสมัครก็บอกอยู่
ฉันไม่เอาด้วยแล้ว
เออเดี๋ยวครับ ไม่เอาค่าแรงเหรอครับ
เสียเวลาทั้งวันไอ้แค่สี่ร้อยเนี่ยนะ
เข้าร้านเสริมสวยหน่อยก็ดีนะครับ
นิวจะพาทรายไปเดทที่ไหนเหรอคะ
เดี๋ยวนิวพาไปช้อปปิ้งครับ
ไปไปเลยค่ะ
เออ นี่ครับ ถึงละ
แหมล้อเล่นใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เออไม่ได้ล้อเล่นครับ ถึงแล้ว
อ่า
นี่แหละครับที่ช้อปปิ้งของเรา ขอบคุณครับ ไป เรากลับบ้านกัน
กลับไปคนเดียวเถอะค่ะอืม
เอา ทำไมล่ะครับ
ดูชุดฉันด้วยแต่งหน้าทำผมมาขนาดเนี้ย ร้อนก็ร้อนเหม็นหมูหรือเปล่าก็ไม่รู้
แล้วเรื่องเดทของเราล่ะครับ
ยังจะกล้าเรียกว่าเดทอีกเหรอคะไหนบอกว่าจะให้มาดูแลกิจการนี่มันเรียกว่าใช้แรงงานชัดๆโอ้ย ฉันจะเคซี่
ซื้อเยอะซะด้วย
มา ฉันช่วยถือ
ทราย ทราย
ไม่ใช่ทราย ไม่ใช่นุ่น แล้วก็ไม่ใช่สาวที่ไหนด้วย มีแต่หมวยนี่แหละ
หมวยจะมาช่วยเราเหรอ
อืม ฉันเห็นแล้วสงสารอะ
ขอบคุณนะ
กลับได้แล้ว เดี๋ยวผักก็เหี่ยวหมด
ไปแล้วป้า
แกเขายังไม่เอาป้ายออกอีกว่ะ เออ นั่นดิ ทำตัวเหมือนเป็นเจ้าชายในนิยาย กล้าเนาะรับประกาศหาเมีย รวยก็ไม่จริง แถมพาผู้หญิงมาลำบากอีก ใครสมัครก็บ้าแล้ว
ยังรับสมัครเมียอยู่ไหมฮะ
แต่ว่ามันจะมีการทดลองงานด้วยการออกไปจ่ายตลาดนะครับ
ได้ค่ะฉันเดินตลาดกับแม่บ่อยมากตอนเด็กๆอ่ะ
แล้วก็ต้องช่วยงานที่ร้านด้วยนะครับ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ถ้างั้นเราก็
เพราะว่าฉันอยากจะเป็นเจร้านบะหมี่จะได้กินฟรีแบบไม่อั้น มามามาก่อนฉันทำงานซะก่อนไปกินฟรีก่อนแล้วกัน
เออขอโทษนะครับ ตอนนี้ร้านปิดรับสมัครแล้ว ผมว่า เชิญไปสมัครที่อื่นนะครับ
อกหัก เพราะรักเจ้าของร้านบะหมี่
พ่อค้าครับ เอาบะหมี่ต้มยำครับ
ผมเอาเส้นเล็กต้มยำหนึ่งชามครับกลับบ้านสองถุง
รอสักครู่นะครับ ครับผม ฮัลโหลครับ อ๋อกลับบ้านเหรอครับ หกถุงอ๋อได้ได้ครับ
แกไปทำก๋วยเตี๋ยวเหอะเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟให้เอง
แล้วร้านแก
ร้านฉันยังไม่มีลูกค้า ไปไปทำได้แล้ว ลูกค้ารอ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ข้างร้านเราเนี่ยมีน้ำปั่นอร่อยๆขายนะครับ สั่งได้เลย
ทำไมสภาพถึงโทรมขนาดนี้เนี่ย ฉันต้องกลับมาดูแลตัวเองบ้างแล้ว
คิดตังค์ด้วยจ้า
ได้ครับ ทั้งหมดสี่สิบบาทครับ
เดี๋ยวฉันเก็บเงินให้เอง แกไปทำก๋วยเตี๋ยวเหอะ
อ๋อได้ได้ อ๋อเชิญนั่งก่อนเลยครับ
นี่พ่อค้าหาเมียได้แล้วเหรอ
เฮ้ยเออไม่ไม่ใช่นะคะ
เออเราสองคนเป็นเพื่อนกันครับ
งั้นพวกผมสองคนก็จีบได้เลยครับ
สวยตรงสเปคผมเลยนะเนี่ย
ถึงตอนนี้จะเป็นแค่เพื่อนแต่อีกไม่นานก็คงเป็นแฟนแหละครับ
แกพูดบ้าอะไรเนี่ย
ฉันพูดจริง
แป้งเป็นไงบ้างช่วงนี้ โอเคเนาะ
ก็ดี แล้วนี่แกไปทำอะไรมา ไม่เจอกันเดือนหนึ่งแกดูสวยออร่าขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
นี่ ฉันกินวีด้ากลูต้าแม็กครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียว แล้วกินวีด้ากลูต้าแม็กเนี่ยนะ ก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน เราต้องดูแลตัวเองให้ผิวสวย กินวีด้ากลูต้าแม็กเนี่ยดีนะ เห็นผลปลอดภัย ฉันกินเองก็เลยกล้าแนะนำ กินคู่กับวีด้าคอลลาเจน คิว เท็น ก่อนนอนทุกคืน ก็ทำให้ผิวสวยใส เนียนนุ่มชุ่มชื้นไร้สิว ตื่นมาก็สวยแบบฉันเลย
มันช่วยได้จริงเหรอ
จริงสิ ฉันก็กินอยู่ เป็นการดูแลผิวจากภายในสู่ภายนอก ดูอย่างฉันสิ ทำงานตากแดดทุกวัน ผิวยังนุ่มชุ่มชื้นอยู่เลย อืม
ที่แกกินวีด้าเนี่ยเพราะอยากดูแลตัวเองให้ดูดีในสายตาคนที่ชอบหรือเปล่า
แต่หมวยอยู่ในสายตานิวมาตั้งนานแล้วนะ
นี่แกเลิกล้อเล่นได้แล้ว
นิวจริงจังนะ แล้วก็ไม่อยากรอแล้วด้วย เป็นแฟนกับนิวนะ
ตอบตกลงไปสิ แกเองก็แอบชอบนิวมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ
หยุดพูดได้แล้วแป้ง
ถ้าคุณตอบรับตอนนี้จะได้รับสิทธิ์เป็นแฟนทันที โดยไม่ต้องผ่านโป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 
อืม เป็นก็เป็น
ฮะ อะไรนะ
ก็บอกว่าเป็นไงเล่า
บ้านะ
โอ้ยอยากมีโมเมนต์แบบนี้บ้างจังอะ
เอ้าวันนี้ร้านปิดเหรอ
นั่นดิ
เธอจะไม่ให้เขาขายน้ำแล้วจริงๆหรอ
ก็เขาไม่อยากให้ตัวเองเหนื่อยนี่
แหม อุตส่าห์ได้เป็นแฟนลูกเจ้าของโรงงานบะหมี่ทั้งที แกจะเป็นแม่ค้าให้มันเหนื่อยทำไม
ฮะ ใครเป็นลูกเจ้าของโรงงานบะหมี่นะ
อย่าบอกนะว่า นินิว
ใช่ แล้วตอนนี้นิวก็จะได้เลื่อนเป็นเจ้าของโรงงานด้วย
ก็เพราะแบบเนี้ยว่าที่ภรรยาของผมถึงต้องมาดูแลกิจการแทนการขายน้ำไงครับ
รู้งี้ไม่น่าทิ้งนิวไปเลย
สมัครใหม่ตอนนี้ทันไหมอ่ะ
หยุดค่ะ เขาทั้งคู่อ่ะกำลังจะแต่งงานกันแล้วจ้ะ แข่งอะไรก็แข่งได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้นะจ๊ะ
แต่ว่าแข่งกันสวยได้นะ พวกเธอลองกินนี่สิ วีด้ากูต้าแม็กกับวีด้าคอลลาเจน คิว เท็น นี่แหละเคล็ดลับความสวยของฉัน
ก็ว่าทำไมสวยขึ้นเพราะกินวีด้าเองสินะ
อะ ถ้าพวกเธอกินหมดก็ไปซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าวัตสันก็ได้นะ
หมวยอ่ะ เดี๋ยวพวกนี้ก็สวยแซงฉันน่ะดิ
แล้วคุณแฟนจะไปสวยให้ใครดูล่ะครับ
ก็สวยให้ตัวเองดูไง
อย่าสวยไปมากกว่านี้เลยนะ เขาหวง
หมวย ฉันไปก่อนนะ
สงสัยฉันต้องไปกินบ้างแล้ว
ไปฉันไปด้วย
รักนะคุณภรรยา
ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ได้เป็นแล้ว เตรียมติดป้ายประกาศรับสมัครลูกเลย
ว้า